นายกรัฐมนตรีขอคนไทยทุกคนทำความดีโดยได้เริ่มที่ตนเองก่อนและครอบครัวนะคะ ฝึกให้มีจิตสาธารณะและนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมค่ะ พลเอก แห่งชาติหรือคสช.เป็นประธานเปิดโครงการปณิธานความดีปีมหามงคลทำดีเริ่มได้ที่ใจเรา ซึ่งรัฐบาลได้ริเริ่มขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสรวมใจถวายของขวัญด้วยการทำความดีอย่างน้อยหนึ่งอย่างแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบจึงขอเชิญชวนให้ประชาชนและทุกองค์กรเข้าร่วมโครงการนี้ นายกรัฐมนตรีสั่งการให้อาชีวศึกษาตั้งศูนย์บริการซ่อมสร้างช่วยเหลือประชาชนใน ห้าสิบ เขต กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เพื่อให้บริการประชาชนในทุกพื้นที่แบบใกล้ชิดมากที่สุด
สำนักนายกรัฐมนตรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำหนด สี่ มาตรการเร่งป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐค่ะ หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตประพฤติมิชอบในส่วนราชการและหน่วยงานภาครัฐระหว่าง ห้า หน่วยงานประกอบด้วยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและกรมสอบสวนคดีพิเศษโดยยึดหลักสี่มาตรการได้แก่การปลูกจิตสำนึกความซื่อสัตย์สุจริตให้กับข้าราชการทุกคนเน้นให้ความรู้สร้างทักษะในการติดตามสอดส่องและตรวจสอบการทุจริตในหน่วยงานทุกหน่วยงานจะต้องสนับสนุนให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการบังคับใช้กฎหมายการทุจริตและแต่งตั้งผู้ประสานงานให้คำปรึกษาหารือประสานงานด้านข้อมูลการปฏิบัติงานรวมถึงสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงาน